ถ้าทุกคนรู้สึกว่าสนุกมาก
와우, 뜨겁네요.
ๆบรรยากาศดีมากเลยครับในฮอลล์วันนี้
솔직히 우리가 방금 또 솔로 무대들을 좀 보여줬잖아요.
ซิจนี่ชาวไทยครับทุกคนก็ได้ดูการแสดงเดี่ยวของพวกเราไปแล้วใช่ไหมคะ
좋았어요?
ชอบไหมคะ
다음에 네, 첫 번째 보여준 무대가 태일이 형이었죠?
네.
การแสดงเดี่ยวคนแรกก็คือของพี่เทอิลใช่ไหมคะ
네, 제가 처음으로 솔로 무대를 했는데
ใช่เลยครับ
시즈니가 어떤 곡을 하고 무대를 하면 신날까 생각하면서 준비한 곡이었는데 재밌었나요?
ผมก็ตั้งใจเตรียมให้ซิจนี่ชาวไทยนะคะก็คือตอนเตรียมเนี่ยผมก็คิดนานเหมือนกันนะครับว่าเพลงนี้จะชอบไหมทุกคนจะ happy ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนชอบไหมคะ
그리고 이어서 해찬이와 저와 또 준비한 Love Sign을 했는데요.
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเพลง Love Sign ใช่ไหมคะที่ผมเตรียมกับแฮชาน
네.
뜨겁던데요, 두 분 다?
บรรยากาศนี่สุดยอดไปเลยนะคะ
네, 항상 Love Sign을 하면 마지막에 위기가 찾아옵니다.
คือในเพลง Love Sign อะครับตอนจบเพลงเนี่ยมันก็จะมี moment หนึ่งที่รู้สึกว่ายากนิดนึงนะคะ
태일 형이랑 마지막에 이제 눈을 마주치는데 그때 약간 웃을 뻔했거든요.
เพราะว่าเมื่อกี้อะครับตอน ending นะคะต้องสบตาพี่เทอิลอะครับแล้วเมื่อกี้เกือบหลุดขำค่ะ
하지만 태일 형의 치명적임에 지고 말았습니다.
แต่ว่าเพราะเสน่ห์ของพี่เทอิลอะครับผมยอมแพ้เลยครับ
네, 또 저희 다음에 우리 또 마크탑이 했죠.
แล้วก็ต่อไปก็เป็นของมาร์คใช่ไหมครับ
네, 굉장히 또 너무나 처음 보신 분들도 계실 텐데 아무튼 오늘 너무 잘 봐주셔서 너무 감사하고요.
ขอบคุณทุกคนที่ชอบการแสดงเดี่ยวของผมมากเลยนะคะ
네, 또 이어서 태용 씨가
แล้วก็ต่อจากผมก็เป็นของพี่เทยงนะคะ
뭐에 대한 곡이었죠?
아, 네. 저는 Hey DJ라는 곡을 불렀는데요.
เพลงที่ชื่อว่า Hey DJ เหรอครับ
네, 네, 저는 잠깐 여러분들을 위해 락스타로 변신을 했었습니다.
การแสดงเดี่ยวของผมนะคะก็คือคอนเซปต์เป็น Rockstar ค่ะ
그리고 나서 저와 마크의 히말라야를 보여드렸는데 어땠어요?
แล้วก็ต่อด้วยเพลง The Himalayas ของผมและมาร์คนะคะเป็นไงบ้างคะ
Rockstar, Rockstar.
에이,
에이. 네. 그리고 다음 무대 우리 정우
แล้วก็ต่อด้วยจองอูของพวกเรานะคะ
씨 정우
Put your hands up! 이거 해보고 싶었어요.
พอดีผมอยากลองอะครับ
아, 오늘 진짜 오늘 저의 무대를 처음 보신 분도 계실 텐데
ก็จะมีแฟนๆบางคนนะครับที่เคยเห็นการแสดงเดี่ยวของผมเป็นครั้งแรกในวันนี้
어떠셨어요? 만족하시나요?
เป็นไงบ้างคะชอบไหมคะ
아, 뭔가 네, 더 앞으로도 많은 무대들이 남아 있으니까 끝까지 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
แต่ยังไงคอนเสิร์ตวันนี้ก็ยังเหลืออีกหลายเพลงเลยนะคะอยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
Johnny.
네. 아, ขอบคุณค่ะ 저는 열기를 좀 식혔어요.
คือผมตั้งใจที่จะทำให้เปลี่ยนบรรยากาศในหอนิดนึงอะค่ะ
약간의 샤워를 하면서.
แล้วก็อาจจะ shower นิดนึง
찬물 샤워했는데
네.
เมื่อกี้อาบน้ำเย็นใช่ไหมคะ
엄 청 하얬어요.
เมื่อกี้อาบน้ำเย็นใช่ไหมคะ
그래도 다 보였잖아요.
แต่ทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับเห็นชัดใช่ไหมคะ
네네. 조금은 섹시한 무대를 보여줬지만 제 바로 뒤에 또 달콤한 목소리로 무대를 선보였죠.
สำหรับการแสดงเดี่ยวของผมนะคะผมก็โชว์ความเซ็กซี่นิดนึงนะคะแล้วก็ต่อจากผมเนี่ย member คนนี้ก็คือโชว์เสียงหวานมากๆเลยอะค่ะ
Yes, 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 yes. 아까 이제 저의 그 Lost라는 곡을 할 때는 사실 제 방에 여러분을 초대한 거였거든요.
ก็คือเพลงของผมนะคะชื่อว่า Lost นะคะมันก็เป็นการที่เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาดูห้องของผมอะค่ะ
뭔가 곡도 그렇고 좀 날 것의 느낌을 살려보고자 했었습니다.
เพราะว่าด้วยเพลงแล้วก็ด้วยชื่อเพลงแล้วก็ด้วยบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมก็อยากให้ทุกคนได้บรรยากาศแบบที่ผมตั้งใจอะค่ะ
오케이? 오케이. 그러고 이어서 또 이제 도영 형이 무대를 했죠.
แล้วก็ต่อด้วยเป็นการแสดงเดี่ยวของพี่โดยองนะคะ
네. 오늘로써 태국에서 하는 이 두 번째 사랑 고백이었는데 여러분 어떠셨나요?
วันนี้ถือว่าผมก็ได้โอกาสบอกรักทุกๆคนนะคะ ทุกคนชอบไหมอะคะ
네, 제 마음을 잘 받으셨나요?
ทุกคนได้รับความรักของผมไหมคะ
네, 그럼 됐습니다.
แค่นั้นผมก็รู้สึกโชคดีมากนะคะ
씨,
네?
오늘 어제보다 오늘이랑 비교했을 때 어땠어요?
ถ้าเปรียบเทียบเมื่อวานกับวันนี้เป็นไงบ้างคะคุณเรียว
사실 제가 마지막을 좀 바꾸고 싶었는데 용기가 안 나서 오늘도 사실 못했어요.
네.
คือที่จริงอะครับตอนท้ายๆเนี่ยผมก็อยากจะลองเปลี่ยนสไตล์การร้องนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้ไม่กล้าไงคะ
지금 한번 보여주세요.
หรือว่าอยากจะลองร้องตอนนี้ไหมคะ
지금은 다들 멤버들 in-ear 잠깐만 빼야 이랬는데
งั้นทุกคนถอดงั้น member ทุกคนถอด ear แป๊บหนึ่งนะคะ
약간 사랑해 이렇게 하고 싶었는데 내일 한번 해볼게요.
แบบเมื่อกี้คือแบบที่ผมจะอยากร้องไงครับแต่ว่างั้นพรุ่งนี้ลองดูแล้วกันนะคะ
그리고 여러분, 이번 태국에 굉장히 아름다운 나비가 있다는 소식을 들었어요.
แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ในประเทศไทยมี butterfly ที่ทุกคนรออยู่ใช่ไหมคะ
유타 무대가 남아있습니다, 여러분.
ยังเหลือการแสดงเดี่ยวของยูตะนะคะ
아, 준비됐대요. 유타's butterfly. Like a butterfly.
오늘도 예쁜 나비가 날아갈 예정이니까 여러분 기대해주세요.
วันนี้ในฮอลล์นี้ก็จะมี butterfly นะคะทุกคนรอดูนะคะ
오늘 나비 잘 있나요?
네?
오늘 나비 잘 있나요?
Butterfly วันนี้สบายดีไหมคะ
오케이, 오케이.
자, 그럼 이제 다음 무대로 넘어가 볼까요?
งั้นเราเข้าสู่เพลงต่อไปเลยไหมคะ
좋아요. 저희 NCT 127의 첫 번째 정규 앨범 타이틀곡입니다.
เป็นเพลง title ของอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของพวกเรานะคะ
Let's